สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูกนกรสนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะพันธะเคมี เรื่องแรกของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะการเกิดพันธะเคมีค่ะ เรื่องที่ 1 การเกิดพันธะเคมี ค่ะนักเรียนลองสังเกตภาพที่ครูกำหนดให้นะคะ เป็นภาพของก้อนน้ำแข็งใช่ไหมคะ ครูมีคำถามถามว่า ในก้อนน้ำแข็งนี้มีโมเลกุลของน้ำเพียงโมเลกุลเดียวหรือหลายโมเลกุล ค่ะหลายคนอาจจะตอบมาว่ามีโมเลกุลอยู่หลายโมเลกุลนะคะ ค่ะแล้วนักเรียนคิดว่าน้ำแข็งแต่ละโมเลกุลเกาะกลุ่มกันอย่างไร ค่ะน้ำแข็งในแต่ละโมเลกุลนะคะก็จะต้องมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะทำให้น้ำแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว น้ำแข็งเขาก็จะมีการดูดความร้อนเข้าไปนักเรียนคิดว่าเขาดูดความร้อนเข้าไปเพื่อใช้ในการทำอะไร ค่ะมีใครตอบได้บ้างคะว่าเอ๊ะใช้ในการสลายแรงยึดเหนี่ยวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบกันดูนะคะ ค่ะนักเรียนลองดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพของธาตุโลหะธาตุกึ่งโลหะและธาตุอะโลหะค่ะ นักเรียนคิดว่าธาตุทั้ง3ชนิดมีการให้และรับอิเล็กตรอนเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ลองเดาดูสิคะ ค่ะแล้วนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมของธาตุภายในโมเลกุลเรียกว่าอะไร แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าธาตุโลหะและธาตุอโลหะนั้น มีการสร้างแรงยึดเหนี่ยวแบบเดียวกันหรือไม่ คำถามเหล่านี้นะคะ ครูจะยังไม่ตอบนะคะ แต่เราจะมาหาคำตอบกันในกิจกรรมที่ชื่อว่า จำแนกประเภทของธาตุค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสมบัติของธาตุโลหะ ธาตุกึ่งโลหะ และธาตุอโลหะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในประเด็นต่อไปนี้ค่ะ ประเด็นที่ 1 ตำแหน่งของธาตุในตารางธาตุ ประเด็นที่ 2 จำนวนอิเล็กตรอนวงนอก ประเด็นที่ 3 ค่าไฟฟ้าลบ หรือค่า electronegativity หรือค่า EN นั่นเอง ประเด็นที่ 4 ธาตุในกลุ่มที่มีค่าสภาพไฟฟ้าลบสูงสุด หลังจากนั้นครูจะให้นักเรียนออกแบบตารางบันทึกผลนะคะ และนำข้อมูลที่ได้จากการสืบค้นมานำเสนอให้แก่เพื่อนในกลุ่ม แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะลงมือทำกิจกรรม ครูก็อยากจะให้นักเรียนตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมค่ะ คำถามข้อที่ 1 ถามว่า ปัญหาของกิจกรรมนี้คืออะไร ค่ะปัญหาของกิจกรรมนี้ก็คือธาตุโลหะธาตุกึ่งโลหะ และธาตุอะโลหะ มีสมบัติทางเคมีเหมือนหรือต่างกันอย่างไรค่ะ นักเรียนคิดว่าค่าสภาพไฟฟ้าลบหรือค่า EN นั้นส่งผลต่อการเกิดพันธะเคมีหรือไม่อย่างไร ลองเดาคำตอบดูก่อนนะคะ หลายคนอาจจะตอบต่างจากครูได้ ครูตอบว่าส่งผลต่อการเกิดพันธะเคมี เพราะว่าค่าสภาพไฟฟ้าลบหรือค่า EN นั้นแสดงถึงความสามารถในการรับอิเล็กตรอนของธาตุจึงส่งผลต่อการให้และการรับอิเล็กตรอนเมื่อเกิดพันธะเคมี ค่ะนักเรียนคิดว่าธาตุที่มีค่าสภาพไฟฟ้าลบเท่ากันจะเกิดพันธะเคมีได้หรือไม่ ลองดูจากรูปค่ะ เป็นธาตุคลอรีนเหมือนกันเลย คิดว่าได้หรือไม่ได้คะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบที่ถูกต้องจากการทำกิจกรรมกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราลงมือทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสมบัติของธาตุโลหะ กึ่งโลหะ และธาตุอะโลหะแล้ว ข้อมูลที่ได้เหมือนหรือต่างจากของเพื่อนยังไง ได้มาแชร์กันหรือเปล่าคะ ค่ะ ครูอยากจะให้นักเรียนลองเปรียบเทียบดูจากข้อมูลที่ครูสืบค้นได้นะคะ สมบัติข้อที่ 1 ตำแหน่งของธาตุในตารางธาตุ ถ้าเป็นธาตุโลหะจะอยู่ในหมู่ 1A ถึงหมู่ 4A และพบในหมู่ B หรือกลุ่มของธาตุ transition ทั้งหมด ส่วนธาตุกึ่งโลหะนั้นจะอยู่ในหมู่ 3A จนถึงหมู่ 7A ธาตุอะโลหะจะพบในหมู่ 4A จนถึงหมู่ 8A ค่ะ ลองยกตัวอย่างของธาตุแต่ละหมู่หมู่ละ 1-2 ชนิดมา ครูก็ยกตัวอย่างธาตุโลหะหมู่ 1 ได้แก่ลิเธียมโซเดียม หมู่ 2A ได้แก่แมกนีเซียมแคลเซียม หมู่ 3A ได้แก่อลูมิเนียมแกลเลียม หมู่ 4A ได้แก่ทิน เลดนะคะ หรือดีบุกกับตะกั่วนั่นเอง หมู่ B ได้แก่สแคนเดียม ไทเทเนียม ส่วนธาตุกึ่งโลหะนั้น หมู่ 3A ครูยกตัวอย่างเป็นธาตุโบรอน หมู่ 4A ซิลิคอน เจอร์เมเนียม หมู่ 5A อาร์เซนิกกับแอนติโมนี หรือสารหนูกับพลวง หมู่ 6A ได้แก่เทลลูเรียม หมู่ 7A ได้แก่แอสทาทีนค่ะ ส่วนธาตุอะโลหะนะคะ หมู่ 4A ครูยกตัวอย่างเป็นธาตุคาร์บอนค่ะ หมู่ 5A ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หมู่ 6A นะคะ ออกซิเจน ซัลเฟอร์ค่ะ หมู่ 7A ฟลูออรีน คลอรีน และหมู่ 8A ครูยกตัวอย่างเป็นธาตุฮีเลียมกับธาตุนีออนค่ะ ค่ะ สมบัติของธาตุในเรื่องของจำนวนอิเล็กตรอนวงนอกของธาตุนะคะ มาดูกลุ่มแรกค่ะ ธาตุโลหะนะคะ จะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับเลขหมู่เลยค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มของธาตุหมู่ A นะคะ ตั้งแต่ 1A จะมี 1 อิเล็กตรอน 2A จะมี 2 อิเล็กตรอน หมู่ 3A จะมี 3 อิเล็กตรอน หมู่ 4A จะมี 4 อิเล็กตรอน แต่โลหะที่เป็นโลหะ transition หรือโลหะที่อยู่หมู่ B นะคะ จะมีอิเล็กตรอน 1-2 อิเล็กตรอนค่ะ ส่วนธาตุกึ่งโลหะนั้นจะพบในหมู่ A ทั้งหมด ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนวงนอกจะเท่ากับเลขหมู่เลย หมู่ 3A มี 3 อิเล็กตรอนค่ะ หมู่ 4A 4 อิเล็กตรอน หมู่ 5A มี 5 อิเล็กตรอน หมู่ 6A มี 6 อิเล็กตรอน และหมู่ 7A มี 7 อิเล็กตรอนค่ะ เช่นเดียวกันกับธาตุกลุ่มของอะโลหะนะคะ จะพบในหมู่ A ทั้งหมด ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนจะเท่ากับเลขหมู่เลย ถ้าอยู่หมู่ 4 จะมี 4 อิเล็กตรอน หมู่ 5A ก็มี 5 อิเล็กตรอน หมู่ 6A มี 6 อิเล็กตรอน หมู่ 7A 7 อิเล็กตรอน และหมู่ 8A ก็มี 8 อิเล็กตรอนค่ะ ส่วนสมบัติของค่าสภาพไฟฟ้าลบนะคะ ที่ครูสืบค้นข้อมูลมาได้ ถ้าเป็นพวกโลหะจะอยู่ในช่วง 0.7 ถึง 2.4 ค่ะ กึ่งโลหะจะอยู่ในช่วง 1.8 ถึง 2.2 ส่วนกลุ่มของอะโลหะนะคะจะอยู่ในช่วง ส่วนกลุ่มอะโลหะนะคะจะอยู่ในช่วง 2.1 ถึง 4.0 ค่ะ สมบัติของค่าสภาพไฟฟ้าลบหรือค่า EN ที่สูงที่สุดนะคะ ธาตุโลหะพบว่าอยู่ที่ธาตุทองคำค่ะ อยู่ในค่า 2.4 กึ่งโลหะก็คือธาตุแอสทาทีนค่ะ มีค่าเท่ากับ 2.2 อะโลหะนะคะจะเป็นธาตุฟลูออรีนค่ะ 4.0 ค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้จากการสืบค้นนะคะ มาวิเคราะห์เพื่อจะตอบคำถามหลังทำกิจกรรมค่ะ คำถามข้อที่ 1 ถามว่า ค่าสภาพไฟฟ้าลบหรือค่า EN ของธาตุโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะ มีค่าเท่ากันหรือไม่อย่างไร ตอบเลยค่ะว่าไม่เท่ากันนะคะ ธาตุอะโลหะจะมีค่าสภาพไฟฟ้าลบที่สูงที่สุด รองลงมาก็คือธาตุกึ่งโลหะ แล้วก็น้อยที่สุดก็คือเป็นธาตุโลหะค่ะ คำถามข้อที่ 2 ถามว่าธาตุกลุ่มใดมีค่าความสามารถในการรับอิเล็กตรอนมากที่สุด ตอบได้ทันทีเลยค่ะว่าธาตุอะโลหะจะมีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนมากที่สุดค่ะ ค่ะแล้วนักเรียนจะสรุปกิจกรรมนี้ได้อย่างไรคะ ค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมมาแล้วนะคะ เราก็สรุปได้ว่าเมื่อจำแนกสมบัติความเป็นโลหะของธาตุในตารางธาตุเราจะพบว่าเราสามารถจำแนกธาตุออกเป็น 3 กลุ่มก็คือธาตุโลหะธาตุกึ่งโลหะและธาตุอะโลหะ ซึ่งธาตุแต่ละประเภทนั้นจะมีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนที่แตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะธาตุโลหะกับธาตุอะโลหะนั้นจะต่างกันมากเลย ดังนั้นเมื่อธาตุต้องการความเสถียรก็คือถ้าธาตุต้องการให้อิเล็กตรอนวงนอกมีค่าเท่ากับแก๊สเฉื่อยหรือมีค่าเท่ากับธาตุหมู่ 8 ธาตุโลหะและธาตุอะโลหะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการให้และการรับอิเล็กตรอนเข้ามา เพื่อให้อิเล็กตรอนวงนอกของธาตุนั้นเสถียรนะคะ ซึ่ง อิเล็กตรอนวงนอกที่มีการใช้ร่วมกันหรือการรับเข้ามานั้น จะเกิดเป็นแรงยึดเหนี่ยวของอะตอมของธาตุเราจะเรียกแรงยึดเหนี่ยวนี้ว่าพันธะเคมีค่ะ ค่ะคำถามข้อที่4นะคะถามว่า นักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการเกิดพันธะเคมีได้อย่างไร ค่ะเราก็สามารถนำข้อมูลที่ได้นะคะไปเปรียบเทียบความสามารถในการให้และรับอิเล็กตรอนนะคะและเราสามารถระบุประเภทของพันธะเคมีได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองมาจัดจำแนกแล้วก็เปรียบเทียบความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนของธาตุนะคะ โดยครูได้จับคู่ธาตุเป็นคู่ๆไว้เราลองมาเปรียบเทียบกันทีละคู่เลยค่ะ เริ่มจากธาตุแรก ธาตุโซเดียมนะคะเป็นธาตุโลหะ ความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนน้อยกว่าธาตุคลอรีนค่ะซึ่งเป็นธาตุอะโลหะ ค่ะคู่ที่2นะคะธาตุไอโอดีนเป็นอะไรเอ่ย ไอโอดีนคืออะโลหะค่ะ ความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนเมื่อเทียบกับธาตุคลอรีนแล้วพบว่ามีค่าน้อยกว่าธาตุคลอรีนซึ่งเป็นธาตุอะโลหะเหมือนกัน ออกซิเจนเป็นอะโลหะ เมื่อเปรียบเทียบกับธาตุลิเธียมพบว่ามีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนมากกว่าธาตุลิเธียมที่เป็นโลหะค่ะ ออกซิเจนอีกคู่หนึ่งนะคะคู่กับไฮโดรเจน ออกซิเจนเป็นอะโลหะเมื่อเปรียบเทียบกับไฮโดรเจนพบว่ามีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนมากกว่าไฮโดรเจนถึงแม้ว่าจะเป็นอะโลหะเหมือนกันค่ะ ค่ะคู่ต่อไปนะคะธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุโลหะ เมื่อเปรียบเทียบกับธาตุฟลูออรีนแล้วพบว่ามีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนน้อยกว่าธาตุฟลูออรีนซึ่งเป็นธาตุอะโลหะค่ะ ธาตุแมกนีเซียมที่เป็นโลหะ เมื่อเปรียบเทียบกับธาตุแคลเซียมที่เป็นโลหะเหมือนกันพบว่าความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนมากกว่าธาตุแคลเซียมค่ะ ธาตุแบเรียมนะคะเป็นธาตุโลหะ เมื่อเปรียบเทียบกับไนโตรเจนพบว่าแบเรียมนั้นมีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนน้อยกว่าไนโตรเจนที่เป็นอะโลหะค่ะ คู่สุดท้ายนะคะธาตุไฮโดรเจนที่เป็นอะโลหะเมื่อเปรียบเทียบกับอลูมิเนียมพบว่ามีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนมากกว่าอลูมิเนียมที่เป็นโลหะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนตอบถูกกันหรือเปล่า ค่ะเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะครูก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันวางแผนออกแบบและเขียนแผนภาพความคิด เกี่ยวกับพันธะเคมีแล้วก็จัดทำเป็นชิ้นงานขึ้นมาค่ะโดยแผนภาพความคิดที่นักเรียนจัดทำขึ้นมานะคะครูก็จะมีเกณฑ์ในการประเมินดังนี้ค่ะ กลุ่มที่จัดกระทำแผนภาพความคิดอย่างเป็นระบบและนำเสนอด้วยรูปแบบที่ชัดเจนถูกต้อง ครอบคลุมมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวม ครูจะให้ 4 คะแนนค่ะ ส่วนกลุ่มที่จัดกระทำแผนภาพความคิดออกมาอย่างเป็นระบบ แต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ มีการจำแนกข้อมูลให้เห็นความสัมพันธ์นำเสนอแบบครอบคลุม ครูก็จะให้แค่ 3 คะแนนค่ะ ส่วนกลุ่มที่จัดกระทำแผนภาพความคิดได้ มีการยกตัวอย่างเพิ่มเติม นำเสนอด้วยรูปแบบต่างๆ แต่อาจจะยังไม่ครอบคลุม ครูจะให้ 2 คะแนนค่ะ ส่วนกลุ่มไหนนะคะที่จัดกระทำแผนภาพความคิดอย่างไม่เป็นระบบ แล้วก็นำเสนอสื่อความหมายที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ครูจะให้แค่ 1 คะแนนค่ะ ค่ะนักเรียนลองมาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดของครูดูนะคะว่าเป็นยังไง แผนภาพความคิดพันธะเคมีของครูนะคะ ครูก็จะให้ความหมายของพันธะเคมีไว้ก่อนว่า คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมกับอะตอมภายในโมเลกุล หรือเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมที่ทำให้เกิดโมเลกุลของสาร โดยครูได้จำแนกออกมาเป็นพันธะทั้งหมด 3 พันธะก็คือพันธะโคเวเลนต์ พันธะไอออนิก และพันธะโลหะค่ะ ใครที่สืบค้นข้อมูลได้มากกว่านี้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพความคิดได้เยอะกว่าครูก็ยิ่งดีเลยนะคะ จะได้คะแนนกันเยอะๆค่ะ ค่ะ เราลองมาสรุปความรู้กันเกี่ยวกับพันธะเคมีกันดูนะคะว่าคืออะไร พันธะเคมีนะคะก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอม แบ่งออกเป็น 3 ชนิดได้แก่พันธะไอออนิก พันธะโคเวเลนซ์ และพันธะโลหะ ซึ่งมีความแตกต่างกันในลักษณะการยึดเหนี่ยวที่พยายามทำให้จำนวนอิเล็กตรอนเป็นไปตามกฎออกเตตค่ะ ค่ะหลังจากที่ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ ครูก็จะให้แต่ละกลุ่มนะคะนำเสนอแผนภาพความคิดพันธะเคมีของนักเรียน โดยจัดแยกให้สมาชิกกลุ่มของตนกระจายไปทุกกลุ่ม เพื่อไปรับฟังการนำเสนอและตอบข้อสักถามของกลุ่มอื่นๆ หลังจากนั้นให้นำข้อมูลที่ได้นะคะ กลับมาร่วมกันวิเคราะห์และสรุปเป็นความรู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วเราจะนำข้อมูลที่ได้นะคะ ผลงานทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนทำกันมาคัดเลือก แล้วก็คัดสรรเป็นผลงานดีเด่น จัดแสดงผลงานเผยแพร่ในเว็บไซต์หรือ Facebook ของโรงเรียน เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นอื่นๆต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนจบในบทเรียนนี้แล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้เรื่องพันธะเคมีไปต่อยอดเพื่อเรียนในบทเรียนต่อไปนะคะ สำหรับบทเรียนนี้สวัสดีค่ะ